ชอบใจยิ้ม
ไม่ค่ะจะไม่ได้ ใช่แล้ว
เออ ชีวิตคนช่าง
จะไป เล่นกัน
ไม่ได้โมเลย
แต่ห้อง
ที่เนี่ยกูเล่นเยอะหลายครั้งมากเลย
สิบห้านาที อื้อหือน่ากินมากเลย
ถ่ายหน้านี้
ข้าวอ๋อ
อืมข้าวผัด
ผักบุ้งกรอบ
พอมันใจสั่งเลย
ไปแข่งนะ
เก็ตติ้ง อืม
ทำไมน้ำมันดูขมขมอ่ะ
อืม อร่อย อืม
มันไม่ได้ขมอร่อยมากเลยค่ะแก้ว
แยก
อร่อยมาก
เออ
น้ำน้ำเออเออทำไมมันดูขมขมอ่ะ
อร่อยค่ะ
กินกินแล้วมันดูขม
อร่อยอร่อยไหมลูก อร่อยน้องพอใจชิมไหม อร่อยค่ะ
ขมจริงด้วย
เคี่ยวอะสิ
เปรี้ยวไหม
แกก็ไม่ต้องกินน้ำผมก็กินน้ำ
โอ้น่ารักเลย
น่ารักมีหมอก
เปล่า
อืม
น้ำจากต้นใบตองมันหวานอร่อยไม่ชอบ
เออไม่ใช่ ไม่ผมมาเลย
ใบตองไม่อร่อยหรอก ใบตอง
อาหารยีราฟ
เหม็นมาก
อาหารยีราฟ
ไม่ชอบเลย
ทำไมอ่ะลูก
ไม่ชอบกินใบตองเพราะว่ามันเหม็นมาก
โอ้ยมันเผ็ดอะไรเนาะ
เหรอ
ทำไมเธอไม่ได้กินข้าวคนเดียวเธอไม่ได้สั่งข้าวเธอสั่งเลย
อร่อยไหมปลาเนี่ยอะไรนะ
ข้าวผัด
ไม่เอาใครเอามาเนี่ย
ปลา
ปลาสลิด
ปลาสลิดโหระพา
อืม
มานี่มานี่นี่ขอกินหน่อยยื่นมือไม่ถึง
อืม
หนูได้กินแค่นี้อ่ะ
หอมดี อืม
อันนี้มันน่ากลัว อันนี้ดีกว่า
แล้วเธอทำไมวางที่เดิมล่ะ
นี่นะตะแกดูนี่นะ นี่นะ